สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องพรบคุ้มครองเด็กนะครับ อืม อันแรกคือพรบคืออะไรครับ พรบคือพระราชบัญญัติหรือคือกฎหมายที่ตราขึ้นโดยรัฐบาลหรือสถานนิติบัญญัติครับ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการบริหารจัดการประเทศหรือนำมาใช้ในการควบคุมดูแลเรื่องต่างๆ อันที่สองนะครับก็คือความจำเป็นในการออกพรบคุ้มครองเด็กประเด็นปัญหาเกี่ยวกับเด็กในสังคม ออกพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กมีความจำเป็นเพราะเป็นเด็กที่กลุ่มอ่อนแอและเสี่ยงต่อการถูกละเมิดสิทธิและไม่ปฏิบัติต่อเป็นธรรม และเด็กยังไม่สามารถป้องกันตัวเองจากการถูกเอาเปรียบได้ ทำให้อาจจะเกิดการสภาวะเลี้ยงดูที่ไม่ดีและมีสุขภาพสุขภาพที่ไม่ค่อยดีสำหรับเด็กในการพัฒนาอย่างเต็มที่ครับ เรื่องสามเราจะพูดเรื่องของนิยามสำคัญในพรบครับ ผู้ปกครองนะครับ ผู้ปกครองก็คือ คนที่มีหน้าที่ในการดูแลเด็กเป็นบิดามารดาหรือผู้อุปการะหรือบุคคลที่มีอำนาจในการตามกฎหมายนะครับ พระราชบัญญัติของคำว่าเด็กก็คือบุคคลที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ยกเว้นในกรณีที่บุคคลนั้นได้สมรสตามกฎหมาย ซึ่งถือว่าไม่เด็กอีกต่อไป ผู้คุ้มครองหมายถึงบุคคลที่รับความมอบหมายจากหน่วยงานหรือศาลให้มีหน้าที่ในการดูแลเด็กและปกป้องคุ้มครองเด็ก การคุ้มครองเด็กก็คือมาตรมาตรการหรือการกระทำที่ออกแบบเพื่อปกป้องเด็กจากอันตรายและถูกละเมิดสิทธิ ส่วนที่สี่นะครับก็คือบทลงโทษในการพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพศสองห้าสี่หก ที่ไทยมีจุดประสงค์เพื่อป้องกันสิทธิและสวัสดิการสวัสดิภาพของเด็ก โดยการกำหนดบทลงโทษให้แก่ดังนี้หนึ่งคือละเมิดสิทธิเด็ก ใช้เด็กทำงานอันตรายทารุณกรรมอาจจะจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ สองก็คือการลักพาตัวเด็กผู้ใดลักพาตัวเด็กหรือพาเด็กไปโดยบิดาบิดามารดาไม่ชอบ จำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ สามก็คือการละเมิดไม่ดูแลเด็กผู้ปกครองที่ละเลยหน้าที่เช่นการไม่ให้การศึกษาไม่จัดหาที่อยู่เหมาะสมหรือปล่อยละเลยให้เด็กอยู่ในสถานอันตรายมีโทษไม่เกินสามหมื่นบาท หากกระทำผิดทางเพศกับเด็กหากผู้ใดกระทำผิดทางเพศกับเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีจะมีโทษจำคุกสี่ปีถึงยี่สิบปี และปรับตั้งแต่แปดหมื่นถึงสี่แสนบาทหากเด็กมีอายุตั้งแต่สิบห้าถึงสิบแปดโทษจะลดเหลือแค่ไม่เกินสิบปีและปรับไม่เกินสองแสนบาท สองก็คือการค้าประเวณี ผู้ใดจัดหาชักชวนหรือบังคับเด็กเข้าสู่กระบวนการค้าประเวณีมีโทษตั้งแต่สิบปีถึงยี่สิบปีหรือเข้าคุกตลอดชีวิต โอเค ขอบคุณสำหรับการนำเสนอครับ